เราเมื่อยแล้ว
กิน
วางเราแล้วก็ตื้อแล้ว
6 คะแนน
แล้วก็แข็งคือว่าจะแข็งแล้ววางไปวางมา
แข็งสีขาว
แต่ว่าเราก็แข็งแล้ว
แข็งใกล้ๆกับลุงอ่ะ
เดี๋ยวเขียว ไก่ตะกูไว้นั่นเลย
คืออันหนักๆนี่แก
อะไรมาวะ
ตามแต้ม
แล้วเนี่ย
มันสั่งน้ำโกโก้
อะไรโดนๆมันมาแทงกันซื้อเนี่ย
ยูพูดแหม
เอาพี่เจ้า
นักกีฬาบ่ได้สอบเพื่อไหนคุณอ่ะ
ก็มาถึงมือเลยคือเจ้าเนี่ยให้เนื้อคนเดียว
โอ้ยไม่แรงเลย
6 คะแนนไปมา
ลูกหลาน
สอบ
กูแค่มันแค่มันมีก้มซองอยู่ไล่กูได้6 เหลือ 5
แขนนะครับ
นัดดำอ่ะ
กูน่ะ โอ้ยหูแค่แค่ไป
เอียงแล้ว
ตั้ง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 
มา2 คะแนน
เตียนะ
โตมาสอง
แต้มนะ
อะไร
เยี่ยม
ยกแม่ได้ซิ่งไว้
เดินบอกที่ยกบอก
ไปเดียวเดียวละ
ผู้ซอย
เดียวเดียวเดียวเท่านั้น
อันนี้ผู้ใหญ่ อันนี้ผู้ซอย
ดูถูกมือเลย มาดูด้วย
กินหลังดำมาได้อีกนะ
โอ้ย
ตัว
ผู้ซอย
แยกสนุกกับเขาแล้วไปยัดไปซิ่งเหมือนยังไงก็เลย
สอง
มานี้บอกนี้บอกนี้มานี้
หาแล้ว
เพื่อนไม่อายวันนี้ตัว
นี่ได้
พลาดเลยว่ะ
เบิด
เอาใครดีครับ
ไปมึงจะเอาเบียร์นักกีฬากูกินแน่บอกนั่นน่ะ
ใคร
เจ้าเบียร์นักกีฬากูกินแน่ ตาลายแล้วเนี่ยน่ะโอ้มึงวางแผนมาแล้วบอกเนี่ยโอ้โห
เจ้านี่จอบข้างนอก
นักกีฬากูตายเลยไม่ได้เมาแล้ว
เฮ้ยนั่นกินน้ำโอ้ดังดังแล้วมันยำมือเลย
ไหน
มึงรู้เลยแทงกูรู้เองก่อนอ่ะ
ไม่ได้ตั้ง ไม่อร่อย
โอ้ย
3 แต้ม
แต่กีฬาเลยเนาะ
5 แต้ม
14รถ
ตั้งดับบน
เอ๊ะ
เอาไปส่ง
7ไว้อยู่ 8ก็ได้
ป้าถูกกูว่าไก่แท้
8
อ้างสนุกเลยว่ะ
เดียว
โอ้ยกันหนึ่ง
เอาถามมึงก่อนเอาวะ
โอ้ยได้สอง
ถามดูถามดู
แย่งหัว
เนี่ยพ่อ
เออกูว่าแล้วนะ ว่าล่ะเออ กูดู
ตรงนี้บนลงเลย ลูกนี้ยังไหนลงไป
มาก
ใส่ดี
ลูกเก่งก็ต้อง
เจ้าของร้านอย่าง
ไว้ โมโยโมโย
อ๋อดูได้เก่ง
อัดซักนะ เช่นอย่างไรที่ก็ได้กินของเรา
อ๋อค่อยได้เข้าโต๊ะไหนอ๋ออยากบอกได้
เอ้ยไม่เลี้ยวผมไม่รู้ว่าจะไม่เลี้ยว
เกิน
มันยังเลี้ยวอีกเว้ย
ธรรมดาเนี่ย
มาแล้วถ่ายเยอะเจ้ยตัว
โอ้
รอว่านี่เก็บน่ะ
เอาไว้มาเนี่ย
เสมอกันแล้วเนาะ
มานี่
เอา
ไง
เก็บต่อไปดีละมานะ ต่อไปนี่แล้ว
แล้วอ่ะ
นะ
มึงนะต่อนะ
ไปหนึ่ง
มึงนะต่อ
โอ้ยตัวยังไง โอ้ท่านเห็นฝีมืออยู่น่ะ
อะไรแต้มอยู่พุ่นอ่ะ
มาคือสองแต้มนะ
ฮะ
แดงได้จะได้ว่าคุณได้ทำมาแดง
เก็บโอกาส
ส่งเลย
ใหญ่
มาห้าเลยมาห้าเลย
มาห้า
ไม่เก็บไว้อย่างฝีมือทำไม
ไม่เอาแล้วอ่ะ มีไรเลยกูนะ
เอาเบียร์ปะเนี่ย
แห้ง
แล้วกูว่า ฮะ เอาเบียร์หรือเสี่ยวเรา
มันจะลมเลย
มาหกได้ลูกจอกับต้องรอหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวชน
ก็จังกัน
เอามอมโรงแรมนะ
กันดีมัน
เดี๋ยวละหน่อยแล้วก็
ไม่มอมเราก็ไหลเลยเนี่ยเราก็ไปกินให้อย่างนี้โรงแรมนะ
โอ้โห ลูกง่ายๆก็บอกเอาบาทเดี๋ยวลูกยังได้ยิน
แทงไปแทงมาแทงสัตว์แจ้งมันนี่อ้าย
ตั้งกันบ่ขวางดอกกูเบิ่งแล้วเบิ่งนี่
ว่าเดี๋ยวก็สู้แล้ว
บ่ได้เลยเราเป็นผู้ปรับอยู่
ก็สู้แล้วเรารถนะผู้ใดไปกังนี่นะดูกัน
โอ้
โอ้
มาสนุก
เห็น
มาเดี๋ยว
ซื้อผู้ซอยกับผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยไปสามเทื่อแล้วคุยไหนก่อน
เก่งล่ะ
กี่คุยกี่โมงเลย
แล้วก็ซื้อข้าราชการ
ใส่
จับสูตรก็ได้
คุยกันนะ
แค่สนุกก่อนอ่ะ
ข้าสนุกเฉย
สนุกฟุกว่ะ แย่ยากเลยลูกเนี่ย
บ่ปลูกแล้วมันลงแท่งถือ เราเบิ่งดูกันลงอีแท่งถือหมดแล้ว
ไปติดตาม
โอ้ยแท่งแท่งเราก็จะต้องปั่นอยู่แค่
สาม
โอ้แก่ยากว่ะ
บ่ยากตามมันเงินไปน่ะ
ขนมหวานตัวไหน
ไปอีกเทียไป
ใส่กากด้วยนะ
โอ้ย
อย่าเตียนี้
แต่เป็นใบคนเนาะ
มันโดดซื้อๆมันโดด
ตั้งแต่
เอาเขียวประโยชน์ เอา
มา13แล้วเนี่ย
อยากก็ทำ
ได้
คนมาทำแล้ว
โอ้ยเป็นคืออะไรเนาะสีไม่ติดแล้วแดงเดียวเนี่ยโอ้โห
อยากคนว่าอยากก็
โอ้เต็มเลยทีนี้
13
มันก็บอกว่ากีฬาที่ดีเนาะ
ไอ้เที่ยงถือกับ
วันบ่ กลมวันกูต่อจู้
บ่เหลือตั้งกัน
ลูกเลยแก
เป็น
ตัวแล้ว
นี่
20
โอ้ยแกนกับเงินอย่างด้วย
เฮ้ยกับเบิ่งแล้วดิถ้าเทียบเงินมาไว้ใส่กระเป๋า
เจ้าเบิ่งนะเจ้าเบิ่งขาวนะ
เบิ่งคนนะนะ
เจ้าเบิ่งขาวนะ
ขาวไม่ต้องแทงมันถึงเนี่ย ไม่ต้องลงน้ำถึงเด้อ ไอ้เรียนย่องแม่
บอกก่อนได้อยู่
แค่
ผลนำเลย
ว้ายส่วนโต
เขาต้องเก็บก็
ไปเอานี่เอาซ้ำ
ไม่ถอนต้องเก็บก็ก่อน
โก้
20
ไปก่ะ
20ครับ
เอาเมื่อน่ะ
แทงสองร้อยลงตัด
ตั้งลงสองลูกไปตั้งนานเลย
ต้องโดนละกูบัดนี้ต้องไปไว้ให้เขา
เขาแล้วเนาะ
ให้เขาเหลือสองเลยละสักวันมันนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
แม่น้ำกี่บาท
ได้อ่ะกว่านี้กูเอ้ยอ่อนแด
แต่ก็ตื่นเต้นออกมา
มีงูเนี่ยนะ
เนี่ยนะพอดีแล้วพอดีเลย จะลงไปได้แล้ว
บอกเกิดทิ้งลงไปจังไหน
เออ
เอาโอ้ยกยาเสร็จอย่างเดียวนะ
เอา
มา
เอาเฮ้ย
บางยังบ่ไก่หูเขา
เฮ้ยเกิดลุกขึ้นไหวยังไงวะ
ต้องไปแข่งเดี๋ยวจะไม่ตาม
เอา
เอา
คือยืนเดินท่าน
ใส่ดิ
ตัวละ
แทงใส่แทงใส่
แทงธรรมดา
มึงอย่าปล่อยนวลเลยมันโค้งเด้
ไวโพด
เหลือ13ไปนิ่มเลย
นั่นแหละกันปล่อยนวลมันโค้ง
เอา
เอา
เฮ้ยกูเฮ็ดยังไง
แต่ต้องความมันเป็นสร้างเราเฮ็ดเอาทำอะไรก็ทำอะไรโอ้ยอันนี้แค่นั้นนึงน่ะ
ต้องไปอ่านเอา
นะก็แค่
สู้เลยไหม
เอาไปเดี๋ยวสร้างมาเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยดูดิมันจะสวยอะไรเงี้ย
สองร้อยขาด
กันมันปวดเดี๋ยวนี้แทงแล้วมันสิลงนั่นน่ะ
เอาเอาโอเค
ไม่บาทเนี่ย
มันจะช่วยเอา
สี่
ไม่เจอของเราของมันเก่งไป
ละ
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ลงติ้งเนี่ยติ้งไว้เนี่ย
มันยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะยังไงก็ไม่ดีหรอกผมไม่แทงไม่ดี
ผมว่ายังไง
โอ้ไปขี่ใส่บาตร บังไว้
โอ้ยบอกเงินเลยปากนั่ง
เย็น
เงินนะ
หลังบ่
โอ้ปล่อยไปไม่ได้เลยมันดับหมดเลย
เย็นนะ
เขาสิเป็นซีเรียสอะไรมันหาได้ของเขาอีกตัวเนี่ย
1 2 3
กดดันนี่
เอาได้ดีเฉยเลยโอ้โห
แต้มหาย
โมงโมงอีกเอาดูดิ มันโอ้
เจ้าอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว
แทง
ฮะ
แทง
ฮะ
มึงมาปั้นคนบักกล้วยเอ้ยแท้กูมึงมาปั้นคนอีก
ว่า
เลยก็เรียนเลย
เบื่ออยู่แล้วคอยแก้สปอร์ตอยู่แล้วสอน
พอจะได้สอน
หลังไว้
โอ้ย
เตรียมเดียวเตรียมเดียวเตรียมเดียว
จะปากนะ ชีวิตเต็มนะ
คุณเกี่ยวหรอกแต่ฟังร้องเพลงก็ยังร้องอยู่
โอ้ยเอาไปว่าเออ
เอา
เมาแล้วเมาเดี๋ยวก็ยี่ดี
แม่นบ่
ต้องเจ็บ
ลุงแหลม
เฮ็ดดีอ่ะ
แม่นเลยดิ
เตรียมสมองให้ก่อนแล้วเตรียม
ไม่ตีขึ้นเลยเฮ็ดกูนักเลยมันมาสุดท้ายมันกิน
เอารอนะเมื่อ
บ้านตะพ่อม
เฮ็ดกูนักเลยไม่สุดท้าย
ตาเฮ็ด เรื่องมาก
คอยเบี้ยดิจ้าคุณน่ะ
ไป
จบเลย
สอนเดี๋ยวกิน ไปปากดั้งก็ละ
รวมกันได้สองสาม
เบิ่งมือกับลูกเลยถามไม่
ปากดังออกไป เบิดกูบาทนี่
ปากดังหัว
โอ้ยเนาะ
ดำอยู่ไหนดำเกีย ดำอยู่ไหน
เฮ็ดกูเนาะ
ดูเมื่อก่อนทำอะไรกิน
ไว้
คืออะไรจ้ะ
เด็ด
ฟังดีๆว่าโอ้
เอาละได้เห็นกันแล้วละ
เอาเจ้ากระดาษไปท่านไม่ขวัญเอา
เออ
มึงนี่ไม่กินไล่
คิด
ไล่ครับ
มันต้องไปคิดแม่ซิ่งแล้วก้อยเนาะ ต้องไปจับซิ่งไว้มัน
สนุกว่าสนุกลอย
สาม
นะ
สามออกมาเจ็ดไงแข่งประเมินสี่
ก็ตอกขึ้นแน่น่ะตอกอ่ะ
ตอกเลยเว้ย
มาได้
ชั่วโมง
มาได้อีก
ใช่แล้ว
เอาน้ำแข็งมานั่นเด้อ
น้ำแข็งบอก
เออจะทราบอ่ะ
ใช่
มีรถนะมีรถไปบ่
ใช่กับแม่นผู
เอ๊ะขับรถก่อน
ไปน้ำกันกูบาทเนี่ย
ลูก
ไปยังไปร้านค้าบ่
เอาเราด้วยไปยัง
เขาแม่นะ
แล้วก็
บ่ข้าเจ้าเขาเป็น
ว่า ออดแค่ว่า
รับจบไปด้วยดอก รับจบไปด้วย โอ้หนาวอ่ะ
โอ้ย
เห็นมั้ล่ะ เห็นสวยเลย
ที่ว่าเอาอ่ะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ฮะ
เข้าไปแล้วมันต้องออกมา
มีหูเด้อ
เยี่ยมมันยังไงก็ไม่ได้
ยังไม่ท
ของหายอยากได้คืนตัวน่ะ
เออ
ำโอ้ยผมเงินเนาะ เด็ก
โอ้ยห่างไม่ไปเตะแฟน
เท่าไรเนี่ย
ก่อนแล้วได้แก้น่ะสามแต้ม
ลงมาแหนก่อน
นี่มัน
เฮ้ย
ก็ทำอะไรก็ไม่ดีเลย
ไม่เชื่อ
ทำอะไรก็ไม่ดีเลย
อย่าไปจับไม่อย่าไปจับฝีมือเขาอย่าไปจับ
เอาไป เอานี่มาดีเฉยเลย
เห็นป่ะ
ก็ไปเจ็ดแต้ม
เอาวะ
เห็น
เอาวะ
ยังไง
แต่กูรู้มันแก้ไง
มันพลาดได้ไง
แป๊ะ
ฮะ
ไอ้บ้า
แต้มมา3-1ได้ป่ะเนี่ย
ก็ลูกน้องไม่ไปหยัง
มันมาแบบ มันมาแบบเก้าอะไร
ยัง
มันไม่ใช่เลย
โอ้เจ๊รับจบก็ให้หมาพอได้อย่างนี้
ไม่ได้ถามนะ
เออ
ก็งงอย่างวะ
มันก็ได้สามอ่ะ
เจ้าสอบมา
โอ้ย
กินก่อน
ความสองใจได้อย่างเจ้าไอ้ก่อนนะ เอาแค่แผลมาแผลก็แผลเลย
ได้สองเสียสาม
สิบ
3-1นะพูดเลย
แป๊บนะ
ลูกจับ
เจ้ากิน
โคตรดีตามตอน
กินมากินแล้ว
เห็นจะดีพอ วางหมดเลย
มันทำอะไรไม่ได้เลยสู้ดวงไม่ได้
ยอมเลยนี่แหละ ร้อยอีกแล้วนะ
มันแก่งกันอยู่บ่ถือมันแก่
ตบปากนะ
โอ้ยย้ำอีกเนี่ยกับบ่ปากตั้งมันพุ่นนะ
เปิด
แก่ทั้ง
ข้างไง
มึงตัว ไปด้านไหน
ว่าไง
บอทางนี้อยู่เด้ทางนี้มาเสร็จไหน
คิวมันได้
แค่ลุกไปโดนอยู่
คิวมัน
ตัวลูกเดี๋ยวระวังเลย
คิวมันได้เช็ด
ไม่เจอกันหมดเนี่ย
เหลือสาม
สามเก่า
กินน้ำเงินที่เขา
บัว ชิงมันคือการสูแล้วนะ ไม่เกี่ยวกว่า
กันสินะ
ลงอีกถือว่าจบ
กันสินะ
โอ้ย
แล้ว2-1ครับสองแต้ม
เลยสู้เลย
สองแต้มเอา2-1อะ
นะ
ขอย่านจะไปแทงไหม
เฮ้ยหุ่น
อ้าวเขาอ่ะ
สวยแล้ว
จังไหน
เอาไว้กู
กันนี่ก็ได้
ไม่เลี้ยงเลยกิน
ป้าไปไหน
ไป
ใครหลอกนะต้อยมาเสียไฟกัน
เสียก็รอไปกู
เสีย500เลย
ไม่ใช่ว่าผมแทง
เออได้31กับปุ่นพุ่น ก่อนเนาะ เจ็บได้31
ร้อยหนึ่งนะ
ได้31กูนะ
แล้ว
ไม่ได้31
ว่ามัน
คิวแก้ทางคุณนะอะไรเงี้ย
ทางนี้ก็ถือ คิวมันแปลกก็คือ
มันอยากแข่งกับว่าเลย
500นะ เจ้า
ผมก็งงเลยว่าผมแทงอะไร มันเปลี่ยนบ่อยไง
ที่วะ
ของมันไหนอยู่
บาทใคร
มีสิใครวะ
ผมจะถูกสิบใคร
เอาก็สู้นะยังสิใครอย่างนี้
แต่มันมาถึงคิวเนี่ย
เป็กชมพูเหรอ
ห้า
ห้าแล้ว
ปักปัก
คิวแปลกเป็นไหม
ไม่วะเออมาสิใครวะ สิที่มามามา ลูกพี่หุ่นเรียนอยู่
เอาตังค์ขึ้นมา2,000เอาขึ้นมามึงเอาขึ้นตังค์
เขาบอกนั้นไปไหน
บางนัดเอาตังค์กูขึ้นมามึงอย่าเล่นแบบนี้มุกกล้วยแบบนี้บอกแค่เดียวแล้วเอามาเนี่ย จะไป นับมา โอ้กล้วยเรียงกันแบบนี้นะมึงก็
เสียกันแบบไหนเนี่ย
ไหน2,000อยู่ไหน
เงินทองกันน้องเนี่ยมันคือแบบนี้เสีย
2,000เอามาพอมึงเอาไป2,000มาซื้อเบียร์ไหน2,000อยู่ไหน
เกี่ยวบ่เกี่ยวพวกแล้ว
เล่นฉันบอก
ไม่อยากไม่อยาก